ฮัลโหล อ๋อตัวเองเหรอ อ๋อเดี๋ยววันนี้เจอกันนะจ๊ะ โอเคโอเคเดี๋ยวที่เดิมนะ เดี๋ยวพี่ไปจ้ะเดี๋ยวพี่ไป รอแป๊บหนึ่งจ้าจ้า อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ เออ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  เออเดี๋ยวกูไปเฝ้าอะไรไว้ฮะ ติดติดธุระอยู่ติดธุระอยู่แค่นี้กันเด้อ แม่งไงเนาะ เป็นแม่งอย่างวะ เวลาฟังเวลาฟังเนี่ย ตีนถีบแม่งกันนะเฮ้ย ฮะ ตีนถีบแม่งกันนะเฮ้ย ตีนถีบแม่งกันนะเฮ้ย แบบนี้มึงต้องเจอ ถากูจักหน่อย